น้องมีมทำอะไรครับ ล้างผักอะลูก ล้างพริกกับกระเทียม
เดี๋ยวเราจะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกทีป๊าบาสทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยจะทำตำกับครกพริกกระเทียมนะ แต่นี่ไปได้ของเล่นมาใหม่ เป็นที่ปั่นพริกกระเทียมแบตเตอรี่นะชาร์จแบตเนี่ยใส่พริกกระเทียมเข้าไปแล้วก็ปิดฝาแล้วก็กด แล้วก็ลองเดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะละเอียดแค่ไหนอ่ะบีมบีมช้อนพริกกับกระเทียมขึ้นมาให้หมดเลย ช้อนทีเดียวเลย ช้อนทีเดียวเลย ช้อนทีเดียวให้หมดเลย มันจะได้แบบว่าจะเด็ดน้ำเราไม่เอาน้ำ
ดูซิจะช้อนหมดไหม
ทุกทีแม่บีเขาจะเป็นลูกมือให้น้องบีมนะ <laughs> แม่บีมาเป็นตากล้องค่อยๆเทไอ้หก
แล้วก็พริกกระเทียมใส่ลงไปในโถปั่นเลย
เออ ใช่
ปึ๊บ
อืมอย่างเงี้ย
ล็อกแล้วไฟเขาก็จะติดใช่ไหม
อย่างไงบีม
เออ หมุนหมุนหมุน
เอาแล้วนะ
พร้อม
เห็นใช่ไหม
มาดูว่าเขาจะละเอียดขนาดไหน
เริ่มเริ่มเห็นแรกไหม
โอ้
ละเอียดไหม
ละเอียดเลยอะนี่ คนที่เขาแบบตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเยอะๆเขาถึงใช้เครื่องปั่นไง
แต่ปั้นจริงๆ เขาจะปั้นละเอียดยิบเลย ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย ถ้าใช้ครกตำอะมันจะหอมกว่า แต่อันนี้มันน่าจะเหมาะกับแบบทำกับข้าวอะผัดกะเพราผัดกับข้าวอะร้อยร้อยก็บาทเองนะร้อยเก้าสิบถูกนะ
อืม
อืม
ได้ประมาณนี้
ใช่ละเอียดได้ประมาณเนี่ย
อ่ะ
อืมดูเลย
ลองปรุงดู
จะลองปรุงดูว่ามันจะหอมใช่ไหมหอมหรือเปล่าอ่า
ใช่
มาชิม
ยกกระดื่มยกดื่มให้หมดเลย
ก็โอเคได้แต่ตำตำดีกว่า
ยกดื่มให้หมด
โอเค แค่นี้แหละ คลิปนี้สั้นๆ
ยก
ใช่แล้ว
ยกดื่มให้หมดเลย
เว้ยแต่เผ็ด